บทที่หก พิกุลเทพสถิต ครั้นสมภารวัดป่ามะม่วงรับสายสร้อยทองคำจากสตรีผู้นั้นไว้ครบสามวัน เช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่ท่านกำลังฉันภัตตาหารอยู่ที่กุฏิชั้นล่าง สาวรุ่นรุ่นสองคนก็เข้าไปในกุฏิ เณรเฉลียวกำลังรอรับใช้ท่านอยู่ห่างๆ เห็นสองสาวก็ถึงกับตาเป็นประกายวาววับ เชิญนั่งก่อนจ้ะ ท่านสมภารกำลังฉันเช้าอยู่ เอ๊ะแต่ว่าโยมมาหาใคร อาตมาหรือว่าท่านสมภาร เณรหนุ่มสำคัญตนผิด เราสองคนจะมาหาท่านสมภารวัดป่ามะม่วงจ้ะ หนึ่งในสองสาวตอบ โยมมาจากไหนจ๊ะ มีธุระอะไรกับท่านสมภารหรือเปล่า มาจากปากน้ำโพค่ะ มีธุระกับท่านสมภาร ธุระสำคัญ มีอะไรหรือหนู พระเจริญร่วมช้อนและก็ซ่อม ทั้งที่เพิ่งฉันไปได้สามคำ ท่านไม่อยากให้ใครมารอขณะกำลังฉัน ยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม แล้วจึงบอกเณร ให้เก็บสำรับ คือหนูกับน้องสาวมาจากปากน้ำโพค่ะ เทวดาไปเข้าฝัน บอกว่าท่านสมภารวัดป่ามะม่วงมีของขวัญจะให้ ให้มารับวันนี้ พระเจริญไม่รู้สึกแปลกใจ เพราะท่านรู้ล่วงหน้ามาก่อนแล้ว เทวดามายุ่งอะไรกับมนุษย์ล่ะ เป็นเทวดาก็น่าจะอยู่ส่วนเทวดาสิ ท่านตั้งใจว่า รู้ว่าผู้ถูกต่อว่าต้องได้ยิน หนูก็ไม่ทราบค่ะ เทวดาเขาบอกต้องมาให้ได้ มารับของขวัญแล้วจะร่ำรวย เขาบอกหรือเปล่าว่าของขวัญนั่นเป็นอะไร ท่านถามเพื่อต้องการทดสอบ ไม่รู้ค่ะ เขาบอกว่ามีคนเอามาถวายเมื่อสามวันก่อน หนูก็ไม่รู้ว่ามีคนเอาของอะไรมาถวายท่านสมภารหรือเปล่า และท่านจะให้หนูกับน้องไหม ถ้าไม่ให้เราก็จะพากันกลับค่ะ คนเป็นพี่สาวพูด หล่อนไม่อยากได้ของขวัญ แต่ที่ต้องมาเพราะอยากพิสูจน์ว่าวัดป่ามะม่วงมีจริง ดังที่เทวดาบอกหรือไม่ เรียกหลวงพ่อดีกว่านะหนู เอาละหลวงพ่อจะให้ มีคนเขาเอาทองมาถวายหลวงพ่อจะไม่รับ เขาก็คะยั้นคะยอ หลวงพ่อก็เลยบอกว่ารับฝากไว้ก่อน แต่ถ้าเทวดาบอกให้หนูมารับ หลวงพ่อก็จะให้ รอเดี๋ยวนะ ท่านขึ้นไปข้างบนประเดี๋ยวหนึ่ง ก็ลงมา ถือห่อผ้าสีตุ่นๆลงมาด้วย ท่านวางห่อผ้านั้นไว้ตรงหน้าคนพี่ บอกว่าเอา เอาไปแบ่งเท่าๆกัน แล้วนำไปขาย เอาเงินมาเลี้ยงพ่อแม่นะ หญิงสาวหยิบห่อนั้นขึ้นมา สิ่งที่สายตาสัมผัสทำให้หล่อนร้องออกมาว่า นี่ใส่สร้อยทองนี่คะ หลวงพ่อให้หนูกับน้องจริงหรือ จริงสิหนู เอาไปแบ่งกันนะ หลวงพ่อดูแล้วเป็นทองจริง ไม่ใช่ทองเก๊ คงหนักหลายบาทนะคะ ขอบคุณหลวงพ่อเหลือเกิน ขอบคุณค่ะ หล่อนก้มลงกราบสามครั้ง น้องสาวทำตาม พ่อแม่ยังอยู่ใช่ไหม สมภารวัดป่ามะม่วงถาม อยู่แต่พ่อค่ะ แม่ตายหลายปีแล้ว และพ่อกำลังจะมีเมียใหม่ หนูกับน้อง ก็เลยคิดว่าจะพากันหนีพ่อไปอยู่กับป้าที่เชียงราย อย่านะหนู ทิ้งพ่อทิ้งแม่บาปกรรมมากนะ ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่สิ หลวงพ่อขอบอกนะว่า ทองเส้นเนี้ย ให้หนูนำไปขายเอาเงินมาเลี้ยงพ่อ และหนูจะเจริญ ก็เขาจะให้เมียใหม่นี่คะ น้องสาวเป็นคนพูด หนูกับน้องก็เลยทิ้งเขาไว้ให้เมียใหม่เลี้ยง พี่สาวช่วยเสริม ทำอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าทำหนูสองคนจะได้ชื่อว่าเป็นลูกอกตัญญู คนที่อกตัญญูต่อผู้มีพระคุณทำมาหากินไม่ขึ้น ค้าขายก็ขาดทุน ทำราชการก็ไม่เจริญ ดีไม่ดีก็ถูกไล่ออก เชื่อหลวงพ่อเถอะ อย่าทิ้งพ่อไป เขาจะมีเมียใหม่ก็เรื่องของเขา เราก็ทำหน้าที่ของลูกไปเข้าใจไหม แม่เลี้ยงเขาจะมาดูแลพ่อของเราดีเท่าเราหรือ ขอให้เชื่อหลวงพ่อสักครั้งนะหนูนะ คำพูดของสมภารหนุ่มทำให้สองสาวถึงกับน้ำตาคลอ ที่คิดกันไว้ว่าจะหนีพ่อไปอยู่กับป้าก็เป็นอันล้มเลิก ใครเลยอยากจะเป็นลูกอกตัญญู พี่น้องลากลับไปได้สักพัก สองผัวเมียเข้ามาในกุฏิ กราบสมภารแล้ว คนเป็นเมียพูดขึ้นว่า ท่านสมภารจำฉันกับพวกบ้านได้ไหมจ๊ะ โยมจะมารับสายสร้อยที่ฝากไว้ใช่ไหม อาตมาเพิ่งให้เขาไปเดี๋ยวนี้เอง แต่เอาเธออาตมา จะเอาของโยมยายให้แทนก็แล้วกัน ท่านรีบบอกด้วยเกรงสองผัวเมียจะคิดว่าท่านยักยอกของของเขา เปล่าจ้าเปล่าฉันไม่ได้มาทวงคืน ก็ฉันบอกแล้วไงว่าถวายท่าน สตรีนั้นยืนยันเจตนาเดิม อย่างนั้นหรอกหรือ อาตมานึกว่าโยมจะมาทวงคืนเสียอีก และนี่โยมมาจากไหนล่ะ ผมกับพวกบ้านมาจากพิจิตรครับ พวกบ้านเขาจะมารายงานท่านสมภาร สามีของนาง เป็นคนตอบ รายงานเรื่องอะไรล่ะโยม อุตส่าห์มาจากพิจิตรเชียวหรือ ทานข้าวทานปลากันมาหรือยัง เรียบร้อยแล้วจ้ะ ฉันกับพ่ออีหนูมากราบเรียนท่านว่า วันที่ท่านกรุณารับของไว้ พอฉันกลับถึงบ้าน คืนนั้น แม่ก็มาเข้าฝันฉัน บอกว่า ขึ้นจากนรกแล้ว ให้ฉันมาขอบคุณท่านสมภาร แล้วแกก็ให้ศีลให้พรฉันใหญ่ บอกว่าฉันจะร่ำรวยเพราะ ช่วยแม่ให้ขึ้นจากนรกได้ แม่ยังบอกอีกว่า ต่อไปวัดป่ามะม่วงจะเจริญ เพราะท่านสมภารมี บารมีสูง จะมีคนมาช่วยสร้างศาลาหลังใหญ่ให้สองหลัง คนจะเข้ามาปฏิบัติกรรมฐานเป็นพันเป็นหมื่น เงินทองจะไหลมาเทมา ท่านสมภารว่าจริงอย่างที่แม่แกพูดไหมจ๊ะ นางถามพระเจริญ อาตมาก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ก็คงต้องคอยดูกันต่อไป โยมก็ต้องหมั่นมาดูนะ ว่าจริงหรือไม่จริง ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง จ้ะ และฉันก็จะร่ำรวยจริงอย่างที่แม่ว่า ฉันจะมาช่วยท่านสมภารสร้างศาลา ขอบใจจ้ะโยมอ้อเมื่อตะกี้นี่มีผู้หญิงสองคนพี่น้องเขามาบอกอาตมาว่า เทวดาไปเข้าฝัน บอกให้มารับของขวัญจากสมภารวัดป่ามะม่วง ที่มีคนมาถวายเมื่อสามวันก่อน อาตมาก็เลยให้สายสร้อยทองเส้นนั้นไป เขากำลังจะทิ้งพ่อไปอยู่ที่อื่น อาตมาก็ห้ามไว้ บอกให้เอาทองไปขายเอาเงินมาเลี้ยงพ่อ เขาก็รับปากรับคำ โยมเอาบุญไปนะ สาธุ ท่านสมภารช่างใจบุญเหลือเกิน ฉันขออนุโมทนาจ้ะ นางยกมือประนมเหนือศีรษะ สามีของนางก็ทำอย่างเดียวกัน เดือนต่อมาพระเจริญมีกิจนิมนต์ที่บางกอก ลูกศิษย์คนหนึ่งมานิมนต์ไปเจริญพระพุทธมนต์งานมงคลสมรสของญาติ ท่านตั้งใจว่าจะไปหาซื้อหนังสือสวดมนต์ที่สนามหลวง เพื่อนำมาตรวจสอบกับบทสวดมนต์มหาเมตตาครอบจักรวาลของเทวดา ชวนแม่ชีสวดทุกคืน ฉันเพลแล้วนายหล่อก็เอารถมารับ ตั้งแต่รถตกเหวคราวนั้นนายหล่อก็ร่ำรวยขึ้นกว่าแต่ก่อน แล้วก็สามารถซื้อรถคันใหม่ได้ โดยไม่ยอมรับเงินช่วยเหลือจากท่านแม้แต่บาทเดียว ส่วนคันเดิมก็ยังค้างอยู่บนยอดยางในเหวที่อำเภอแม่สอด เพราะไม่สามารถจะเอาขึ้นจากเหวได้ อีกประการหนึ่ง รถพังยับเยินเกินกว่าจะซ่อมได้ เจ้าของจึงจำใจต้องทิ้งไว้อย่างนั้น ก่อนที่ท่านจะออกจากกุฏิแม่ชีก็มารายงานว่า หลวงพ่อ เทวดาบอกฉันว่าหลวงพ่อจะไปบางกอกวันนี้ เทวดานี่ชักจะยุ่งมากเกินไปเสียแล้ว เที่ยวยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาไปทั่ว เมื่อเดือนที่แล้ว ก็ไปเข้าฝันสองพี่น้อง บอกให้มารับของขวัญที่สมภารวัดป่ามะม่วง ท่านแกล้งบ่นไปอย่างนั้นเอง หรือว่าเทวดาต้องได้ยิน ตอนแรกฉันก็รู้สึกรำคาญเช่นเดียวกับหลวงพ่อนั่นแหละค่ะ แต่พอเขาให้เหตุผลว่าที่ทำเช่นนั้น เพราะว่าต้องการช่วยหลวงพ่อสร้างบารมี ตัวเขาเองก็ต้องการสร้างบารมีด้วย ฉันก็เลยเอาใจช่วย นี่หลวงพ่อกำลังจะไปบางกอกใช่ไหม แม่ชีก้อนทองถาม ถูกแล้ว โยมเขานิมนต์ไปเจริญพระพุทธมนต์ เขาให้ไปพักที่วัดสะเกต ก็นี่แหละ ที่ฉันจะมาเพื่อกราบเรียนเรื่องนี้ คือเทวดาเขาให้มาบอกหลวงพ่อ ว่าไม่ต้องไปซื้อหนังสือที่สนามหลวง บทสวดมนต์ที่เทวดามาสอนฉันสวด มีอยู่ในหนังสือพุทธาภิเษกฉบับสมเด็จพระสังฆราชแพร ที่สนามหลวงไม่มีขาย ให้หลวงพ่อไปขอยืมจากท่านพระครูปลัดเสงี่ยม อาตมาไม่รู้จักท่าน เทวดาบอกหรือเปล่าท่านอยู่วัดไหน บอกจ้ะ เทวดาบอกว่าท่านอยู่วัดสุทัศน์ หลวงพ่อ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาหาซื้อที่สนามหลวง แม่ชีกราบเรียนสมภารตามที่เทวดาบอก งั้นก็ ขอบใจที่มาบอก ฝากขอบใจเทวดาด้วย อาตมาไปละ แล้วท่านจึงเดินไปขึ้นรถที่นายหล่อติดเครื่องยนต์รออยู่ นายหล่อพาพระเจริญมาถึงวัดสะเกตตอนหัวค่ำ พระหนุ่มตั้งใจว่าพรุ่งนี้เช้า หลังจากเสร็จพิธีที่เขานิมนต์ท่านไปเจริญพระพุทธมนต์แล้ว ก่อนกลับวัด ท่านจะแวะไปที่วัดสุทัศน์ตามที่เทวดาให้แม่ชีมาบอก คืนนั้นพระเจริญได้มีโอกาสสนทนากับสมเด็จวัดสะเกต สมเด็จท่านชำนาญในวิชาโหราศาสตร์ ได้เมตตาสอนวิชาโหราศาสตร์ให้ท่าน หากก็สรุปในตอนท้ายว่า โหราศาสตร์มันก็สู้พุทธศาสตร์ ไม่ได้หรอก เพราะถึงจะแม่นยังไงก็เป็นเพียงการคาดเดา ส่วนพุทธศาสตร์นั้นหากใครเข้าใจถึงก็จะรู้แจ้งเห็นจริง แต่ปุถุชนบางหมู่เหล่า เขาก็ไม่อาจเข้าถึงพุทธศาสตร์ได้ จึงต้องพึ่งโหราศาสตร์เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาที่เผชิญอยู่ เพราะมนุษย์เรามีสติปัญญาไม่เท่ากัน การที่จะให้รู้แจ้งเห็นจริงไปหมดทุกอย่างย่อมเป็นไปไม่ได้ เธอว่าจริงไหม จริงขอรับ พระหนุ่มตอบ ใจจริงนั้นมิปรารถนาจะเรียนโหราศาสตร์ แต่เมื่อระลึกถึงคำสอนหลวงพ่อเดิมที่ว่า ผู้ใหญ่ให้อะไรต้องรับไว้ก่อน อย่ายิงโยโส เป็นแมงป่อง ท่านจึงต้องรับไว้ก่อน รุ่งเช้าสมเด็จ วัดสะเกตได้รับนิมนต์ไปงานมงคลสมรสด้วย และพระสงฆ์อีกเจ็ดรูปที่ไปร่วมในงานเจริญพระพุทธมนต์ ล้วนเป็นพระหนุ่มที่อายุพรรษาน้อยกว่าพระเจริญ เหตุนี้สมภารวัดป่ามะม่วง จึงได้นั่งเป็นลำดับที่สอง จากสมเด็จวัดสะเกต คู่บ่าวสาวที่นั่งหมอบฟังการเจริญพุทธมนต์ต่อหน้าพระสงฆ์เก้ารูปนั้น เพียงมองแวบเดียว พระเจริญก็รู้ได้ทันทีว่า เจ้าบ่าว เป็นผู้หญิง ผู้หญิงแต่งงานกับผู้หญิง เมื่อพระสงฆ์เก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์จบลง สมเด็จจึงประพรมน้ำมนต์ให้กับคู่แต่งงาน พร้อมประสาทพรว่า ขอให้คู่บ่าวสาวจงรักมั่นขวัญยืน ครองคู่กันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะ จากนั้นคู่แต่งงานจึงพากันไปใส่บาตร พระเจริญแอบกระซิบกับสมเด็จว่า เมื่อกี้พระเดชพระคุณให้พรคู่บ่าวสาวหรือขอรับ ก็ใช่นะสิ ฉันว่าอะไรผิดหรือ สมเด็จถามเสียงเบาๆ ไม่ผิดหรอกขอรับ แต่ดูผิด ผิดยังไง พระราชาคณะชั้นสมเด็จออกกังขา ผิดตรงเข้าใจผิดนะขอรับ คือพระเดชพระคุณเข้าใจว่า กำลังให้พรแก่คู่บ่าวสาว ความจริงแล้วงานนี้ไม่มีเจ้าบ่าว ลองดูใหม่อีกทีสิขอรับ สมเด็จจึงหันไปมองคู่บ่าวสาวอย่างพินิจพิจารณา แล้วออกปากว่า จริงของเธอเสียแรงที่ฉันเป็นหมอดู แต่ดูผู้หญิงเป็นผู้ชายไปได้ สงสัยจะต้องเลิกเป็นหมอดูเสียแล้ว กลับไปเนี่ย ฉันจะไปเผาตำราทิ้ง ท่านพูดพลางหัวเราะเบาๆหันไปมองคนคู่นั้นอีกครั้ง แล้วกล่าวว่า แต่เขาแต่งตัวได้แนบเนียนดีนี่นา ดูสิใส่เสื้อนอกหวีผมเรียบแปร่เลย คนสมัยนี้มีอะไรพิลึกพิลึกนะ นั่นสิขอรับกระผมก็เป็นห่วงอยู่เนี่ย ห่วงอะไรเขาล่ะ ห่วงว่าเขาไม่มีบุตรไว้สืบสกุลนะสิขอรับ พระหนุ่มตอบ โลกเรานี่มันมีอะไรแปลกๆขึ้นทุกวัน พวกเราอยู่กันแต่ในวัด เลยตามเขาไม่ค่อยจะทัน ฉันว่าอีกหน่อยคงจะมีผู้ชายแต่งงานกับผู้ชายบ้างหรอกนะ ทีหลังถ้าใครมานิมนต์ไปแต่งงาน ฉันคงต้องซักถามให้ละเอียดว่าใครแต่งกับใคร ถ้าเป็นเพศเดียวกันมาแต่งงานกัน ฉันจะไม่รับนิมนต์ให้เสียชื่อ ท่านพูดยิ้มยิ้ม ขอรับ กระผมก็เห็นต้องทำอย่างนั้นบ้าง เมื่อคู่แต่งงานตักบาตรเสร็จแล้ว พิธีกรจึงกล่าวนำถวายสังฆทาน พระสงฆ์กล่าวรับอนุโมทนา จากนั้นคู่แต่งงานและญาติโยมช่วยกันประเคนภัตตาหารแด่พระสงฆ์ทั้งเก้ารูป เสร็จพิธีแล้ว พระเจริญจึงกราบลาสมเด็จ เพื่อจะกลับวัด ขึ้นรถแล้วก็นึกได้ว่าจะต้องไปหาพระครูปลัดเสงี่ยม จึงบอกนายหล่อว่า ช่วยแวะที่วัดสุทัศน์หน่อย ฉันจะไปหาท่านพระครูปลัดเสงี่ยม หลวงพี่รู้จักท่านเหรอครับ ไม่รู้หรอก เข้าไปถามหาคงไม่ยาก จะไปยืมหนังสือท่านหน่อย เมื่อถึงวัดสุทัศน์ พระเจริญจึงไปถามหาพระครูปลัดเสงี่ยม ครั้นพบแล้วจึงบอกจุดประสงค์ของการมา พระครูวัยสี่สิบกว่าว่า หนังสือที่ว่ามีอยู่เล่มเดียว และเท่าที่ผมทราบไม่มีใครมี ผมเคยไปหาซื้อแถวสนามหลวงก็หาไม่ได้ บอกตามตรงว่าผมไม่อยากให้ยืม แต่เอาเถอะ ไหนๆคุณก็ตั้งใจมาแล้ว ผมให้ยืมไปวันเดียวนะ พรุ่งนี้ช่วยเอามาคืนผมด้วย ครับ ผมจะรีบนำมาคืนโดยเร็วที่สุด พระหนุ่มรับคำหนักแน่น ทันทีที่กลับถึงวัด พระเจริญก็ให้เณรเฉลียวไปตามแม่ชีก้อนทองมาที่กุฏิของท่าน หลวงพ่อมีอะไรจะใช้ดิฉันหรือจ๊ะ แม่ชีถามหลังจากกราบท่านแล้ว มีสิ ไม่งั้นจะให้เณรไปตามมาทำไม คืออย่างนี้นะ อาตมาได้หนังสือสวดมนต์ ตามที่เทวดาบอกแล้ว มีอยู่เล่มเดียวจริงๆ ท่านให้ยืมมาวันเดียว พรุ่งนี้จะต้องนำไปคืนแต่เช้า จึงอยากจะทดสอบว่าที่เทวดาสอนโยมสวดน่ะ จะตรงกันไหม อ้าว ไหนว่าไปสิ ท่านเปิดหนังสือหน้าหนึ่ง แล้วก็ให้แม่ชีสวดให้ฟัง แม่ชีจึงเริ่มต้นสวดช้าๆ ว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควาสาวัตถิยัง วิหรติ เตชเวนะ อนาถบิณฑิกัสสะ อาราเม ขณะที่แม่ชีก้อนทองสวดไปอย่างช้าๆนั้น พระเจริญดูตามไปด้วย แม่ชีสวดได้ตรงกับในหนังสือทุกตัวอักษร ซึ่งช่วงแรกๆ เหมือนกับเมตตานิสังสสูตร ต่อจากนั้นไม่เหมือน และสมภารวัดป่ามะม่วงก็ไม่เคยสวดมาก่อน ทั้งไม่เคยได้ยินผู้ใดสวดนอกจากแม่ชีก้อนทองผู้นี้ โชคดีที่ท่านหาหนังสือมาได้โดยการช่วยเหลือของเทวดา อย่างน้อยก็เป็นหลักฐานว่า บทสวดมนต์มหาเมตตาครอบจักรวาลนี้ พวกเทวดาเขานิยมสวดกัน พระหนุ่มคิดว่าจะต้องคัดลอกเก็บไว้ เพื่อนำไปพิมพ์แจกญาติโยมในโอกาสต่อไป นึกขอบคุณท่านพระครูปรัชเสงี่ยม ที่ให้ยืมหนังสือพุทธาภิเษกเล่มนี้มา ทำให้ท่านมีหลักฐานที่เชื่อถือได้ แม่ชีก้อนทองใช้เวลาสวดถึงสามชั่วโมงเต็ม ทั้งที่บทสวดมีเพียงสิบเอ็ดหน้า กระดาษของหนังสือขนาดแปดหน้ายก และมีข้อความซ้ำๆกัน ทำให้ง่ายต่อการจดจำ วรรคสุดท้ายจบลงด้วยข้อความว่า เมตตาพรหมะ วิหาระภาวนานิธิตา เก่งมากโยม ไม่ผิดเลยสักตัวเดียว พระหนุ่มออกปากชม ก็ฉันสวดกับเทวดาทุกคืน แม่ชีว่า อาตมาอยากคุยกับเทวดาแล้วสิ โยมช่วยบอกหน่อยได้ไหม ได้จ้ะ คืนนี้ฉันจะบอกเทวดาให้ แต่เขาจะคุยกับหลวงพ่อหรือเปล่าฉันไม่รู้นะ แม่ชีพูดตรงไปตรงมา ตามความเคยชิน ไม่เป็นไร ช่วยไปบอกตามนี้ก็แล้วกัน เอาละ โยมกลับไปที่ศาลาได้ อาตมาจะขึ้นข้างบนละ มาที่นี่ยังไม่ทันหายเหนื่อยเลย เดี๋ยวคืนนี้อาตมาจะคัดลอกบทสวดมนต์นี้ไว้ พรุ่งนี้จะได้นำไปคืนท่าน พรุ่งนี้หลวงพ่อจะเข้าบางกอกอีกหรือ แม่ชีก้อนทองถาม เข้าสิ ก็สัญญากับท่านพระครูปรัชเสงี่ยมไว้ว่าจะนำหนังสือไปคืนท่าน อาตมาเป็นคนรักษาสัจจะ พูดแล้วก็ต้องทำตามที่พูด หลวงพ่อเดิมสอนไว้ว่า พูดจริงทำจริงผู้หญิงรัก ท่านพูดเล่นแต่คนฟังเข้าใจว่าท่านจะสึก จึงถาม หลวงพ่อคิดจะสึกเหรอ แม่ชีใจคอไม่ดี หากสมภารจะสึกจริงๆ ก็จะขัดขวางจนถึงที่สุด คิดไม่ได้หรือไง อาตมายังหนุ่มยังแน่น ท่านแกล้งยั่วแม่ชีวัยเก้าสิบ ฉันขอนิมนต์เถอะจ้ะ พระดีๆอย่างหลวงพ่ออย่าสึกเลย อยู่ช่วยงานพระศาสนาไปนานๆเถอะ อาตมาก็อยากอยู่หรอกโยม แต่โยมอย่าลืมนะ ว่าคนที่เขาหล่อน้อยกว่าอาตมายังสึกกันไปตั้งมากมาย และนับประสาอะไรกับคนหล่ออย่างพระเจริญ แม่ชีฟังและพูดอะไรไม่ออก เพราะสิ่งที่สมภารพูดมานั้น จริงซะยิ่งกว่าจริง